ถ้าเจ้าอยากหยิบซิ่นเป็น อยากหยิบซิ่นเก่งซิ่นงามเนาะ โดยบ่ต้องเสียเวลาไปหยิบอยู่บ่อนอื่นทุกคน โดยบ่ต้องเสียเวลาไปຮຽນເນາະ แม่หนูจะแนะนำหนังสือเล่มหนึ่งเด้อทุกคนเด้อ ที่แบบว่าหนังสือเล่มนี้เนาะ อันมีครบจบทุกอย่างสำหรับเรื่องซิ่น ละเอียดสุดๆ ถ้าว่าอันได้ไปแล้ว ได้ไปเรียน ได้ไปศึกษาแล้วไปลงมือทำ ลงมือปฏิบัตินะ บอกเลยว่าจะสามารถเป็นได้ทุกคนแบบง่ายๆแฮง เพราะว่าสูตรปึ้มหัวนี้จะเป็นสูตรที่เข้าใจง่าย แล้วก็มีครบสูตรเรื่องซิ่น บ่ว่าจะเป็นซิ่นหัวก้อย ซิ่นสองลูก ซิ่นตาบ ซิ่นต่อตีนสองข้าง แล้วก็หัวเกล็ดแต่ละอย่างทุกคนนี่เบิ่งวิธีการไล่เนาะ จะแนะนำแบบละเอียดทุกคนสำหรับวิธีการไล่ บ่ว่าจะเป็นความห่างของเกล็ดก้น เกล็ดใหญ่ ความยาวของเกล็ดทุกคนจะมีให้เนาะในปึ้มหัวนี้ และก็เรื่องของหัวเกล็ด ที่แบบว่าทุกไซส์ทุกคนจะครบสูตรเลย บ่ว่าแอวใหญ่ท้ายน้อย แอวน้อยท้ายใหญ่เนาะ เฮาเบิ่งไปตามนี้ได้เลยทุกคนนี่ เฮาขั้นตอนแรกคือเฮาซอกหาห้อมกลางก้นเนาะ ห้อมกลางก้น เอาห้อมกลางซิ่นเป็นแบบ หรือว่าถ้าว่าผู้ใดบ่อยากให้ใบมันอยู่สูงหลาย เฮาก็จะยับไปทาง ถ้านุ่งขวาหาซ้าย เฮาจะยับไปทางเบื้องซ้ายจักหน่อยเนาะ ห้อมกลางก้นน่ะ เออ หลังจากนั้นเฮาก็แทกเกล็ดท้ายสองข้างเนาะ ก็คือเอาท้ายหารให้สอง หลังจากนั้นแล้วเฮาก็ซอกเกล็ดห่างของก้นห่างทุกคน เกล็ดห่างก้นห่างบ่อนสองอันนั้น แล้วบัดนี้หัวเกล็ดของมัน มันจะมีบอกให้ละเอียด แล้วก็ความยาวของเกล็ดหน้านี่ ทุกคนในปึ้มจะมีบอกเด้อ แต่ว่าอันนี้แม่หนูเป็นแล้วเนาะ แม่หนูก็เลยแบบขีดเอาเลย บ่ต้องอันเบิ่งในปึ้ม สำหรับปึ้มหัวนี้นะทุกคนเลยง่ายแฮง แบบสูตรแบบง่ายแฮง เข้าใจง่ายแฮง แบบเปี้ย สำหรับผู้ใดที่อยากเรียนน่ะนะ หรือว่าอยากไวอยากง่ายหั้นนะ มันจะเหมาะแก่คนที่อยากเป็นช่างหยิบเครื่องหยิบซิ่นโดยเฉพาะเลยเด้อ ปึ้มหัวนี้เด้อ เพราะว่าเรื่องของบทเรียน เรื่องของอันวิธีคิดไล่นี่ อันนี้คือห้อมกลางก้นอยู่นี่เนาะ อันนี้ลูกค้าลงซ้ายหาขวาทุกคน เฮาจะยับอันใบไปทางเบื้องซ้ายเนาะ ห้อมกลางก้นอยู่บ่อนแม่หนูขีดเลขศูนย์นะ ตัวนี้แหละ แล้วบัดนี้ อันนี้วิธีเช็คแอวคืนเห็นบ่ ในปึ้มก็จะมีบอกให้คือกัน วิธีเช็คแอวคืนคือเอาแอวหารให้สองแล้วลบให้ครึ่งนิ้วทุกคน แอวเท่าใดก็อย่าหารให้สอง ออกมาเท่าใดแล้วลบให้สี่ขีด แล้ววันนี้เราจะแทกเกล็ดใหญ่หาเกล็ดใหญ่เนาะ เกล็ดใหญ่หาเกล็ดใหญ่ใส่กันว่าได้เท่าใด ได้เท่าใดแล้วลบให้สองนิ้ว สองนิ้วคือหนึ่งนิ้วเกล็ดก้นแล้วก็สองก็คือนิ้วเกล็ดก้นคือกัน ถ้าว่าเกล็ดก้นข้างละสี่ขีด รวมกันเป็นนิ้วนึง แล้วก็บวกกันสองอันเป็นสองนิ้วเนาะ เฮาไล่แบบนี้เลย แล้วมันจะง่ายเห็นบ่ เฮาก็จะขีดเข้าไปเลย ขีดเกล็ด ขีดหัวเกล็ดเข้าไปเลยทุกคน ในปึ้มก็จะมีบอก บัดนี้ตัวต่อไปเนาะ ตัวต่อไปก็มีบอกคือกันทุกคน เออ วิธีแม่นหยังต่างๆเนาะ ในปึ้มก็มีบอกให้แบบง่ายๆแฮง นี่ เออ ไล่ไปแบบสบายๆ มันจะมีแบบ เป็นแต่ละขั้นแต่ละขั้นไปเลยนะทุกคน เออ ห้องกลางสิ้นจะอยู่นี่เนาะ อันนี้ เอว ยี่สิบเก้า ท้าย สามสิบเจ็ด ท้ายกับ เอว เรื่องกันอยู่แปดนิ้ว หัวเก็ตมันก็จะมีบอกให้ และกะท้ายหารในสองได้เท่าไหร่ เออ จะเป็นตัวนั้นทุกคน จะเป็นส่วนนั้นท้ายหารสองได้เท่าไหร่ แล้วมาหารสองอีกเทื่อนึง ก็จะเป็นเส้นห้องกลางก้นเนาะ จะเป็นเส้นห้องกลางก้น ในปึ้มก็มีบอกแบบละเอียดแฮงทุกคนเลย ปึ้มหัวนี้เนาะ สมุดเล่มนี้เหมาะแก่คนที่ยังบ่เป็น ผู้ใดก็ตามที่แบบว่าหยิบเครื่องมาหลายปีบ่ บ่ถนัดบ่เก่ง หรือว่าอยากเรียนใหม่ อยากเริ่มใหม่ อยากแบบเป็นช่างหยิบเครื่องใหม่เนาะ สามารถเอาปึ้มหัวนี้ไปได้ เพราะว่าหลายคนที่ได้ปึ้มหัวนี้ไปแล้วบ่เคยหยิบจักเทื่อ หยิบจักก็บ่เป็น เหยียบจักก็บ่เป็น หรือว่าไล่หัวเกล็ดแบบบ่ถนัด ไล่แม่นหยังบ่เปี้ยจักเทื่อ ความกว้างบ่เปี้ยจักเทื่อ บ่พอดีจักเทื่อ ปึ้มหัวนี้จะบอกละเอียด บ่ว่าจะเป็นความกว้างของสิ้น การโค้งโค้งหัวสิ้นที่แบบว่ามันแต่ละไซส์นะทุกคน มันพอดีเปี้ยเนาะ ความกว้างของสิ้นแบบหาซอกง่ายๆ แบบง่ายแห้ง การขีดหัวเกล็ดที่แบบว่าเป๊ะกับแต่ละไซส์ เออ เฮ็ดแบบใดแบบใดแบบใด มันจะบอกละเอียดอยู่ในนี้เลยเนาะ ในปึ้มหัวนี้เลย ปึ้มหัวนี้จะเป็นปึ้มที่แบบว่ามาต่อยอดความรู้ให้ทุกคน มาเป็นแสงสว่างให้คนที่อยากเติมฝันเป็นช่างหยิบเครื่องได้ แม่หนูการันตีเลยทุกคนเลย เพราะว่าเป็นสูตรที่ง่ายแห้ง อันนี้เราจะเอาเกล็ดหนา ก็คือแทกจากขีดทางนอกออกมาเนาะ มันมีอยู่ในปึ้มเด้อเนาะ มีอยู่ในปึ้ม เอว ยี่สิบเก้า ท้าย สามสิบเจ็ด ขีดเอาเท่าใด เอาลงเท่าใด โค้งหัวเท่าใด กว้างเท่าใด ก็มีให้เนาะ หรือว่าอยากสอกความกว้างเองก็ได้ทุกคน เออ บ่เป็นหยังเนาะ บ่เป็นหยัง อันนี้มาแนะนำสามไซส์กันเลยเนาะ สามไซส์กันเลย เอว ยี่สิบสาม เออ เอว ยี่สิบสาม ท้าย ท้าย ยี่สิบหก เอว ยี่สิบเก้า ท้าย สามสิบเจ็ด เอว สามสิบสาม ท้าย สามสิบแปด เนาะ เห็นบ่วิธีคิดไล่มันจะง่าย มันจะไวเนาะ มันจะเร็วแฮง คือแม่หนูนี่เฮ็ดคลิปนี่ก็บ่ได้อัดหยัง บ่ได้แม่นว่าสิตัดแต่งหยังหลายทุกคน เออ ตัดแต่ง บ่ได้ตัดแต่งหยังหลาย ถ้าว่าบ่ได้บอกบ่ได้หยังนี่เนาะ เฮ็ดผู้เดียวนี่แฮงไวเนาะ บ่ซี้หั้นซี้นี่นะ แฮงไวขนาดเลยนี่เห็นบ่ ถือว่าตอนนี้เรียบร้อยแล้ว เราจะมาเช็คแอวคืน คือเอาแอวหารให้สอง ได้เท่าใดแล้วมาลบให้สี่ขีดทุกคน หลังจากนั้นลบให้สี่ขีดแล้ว ถ้าว่าเกล็ดก้นสองเกล็ดตัวกลางอันนั้น หยิบเข้าเกล็ดละนิ้ว แม่นเราจะมาลบอีกสองนิ้วอยู่ในหั้นเนาะ มาลบเบิ่งถ้าว่าได้ตามเราอยากได้แอวหารสอง ลบให้ครึ่งนิ้วเนาะ สมมุติแอวสามสิบสามหารให้สอง ได้อยู่สิบหกครึ่ง สิบหกกับสี่ขีด แล้วบัดนี้เรามาแทกขึ้น ເນາະ เฮามาแทกคืนแล้วได้ สิบหก กับที่ สิบหก แล้วมาลบ เออ เฮามาแทกคืนได้ สิบหก ตามหกเกตของมันน่ะ ถือว่าเป๊ะเลยเนาะ อันนี้ก็คือการเป๊ะเลย วันนี้จะเป็นสิ้นชงดุตัวนี้นะ เออ สิ้นชงดุตัวนี้เฮาจะเอาแนว สามสิบสาม ทุกคน ท้าย สามสิบแปด อันนี้สิ้นชงดุเฮาจะซอก ถ้าว่าลูกค้านุ่งเบิงซ้ายหาขวา เฮาจะซอกท้ายข้างเบิงซ้ายก่อนเด้อทุกคนเด้อ อันนี้เป็นท้ายข้างเบิงซ้าย แล้วเอาท้ายหารในสอง ก็คือแทงออกไปเลยบัดนี้เนาะ เออ แทงออกไปเลยจะได้ท้ายครึ่งหนึ่ง เพราะว่าเราจะซอกทางหลังก่อนเด้ นี่เห็นบ่ จะได้ท้ายครึ่งหนึ่ง ท้าย สามสิบแปด หารในสอง จะได้อยู่ สิบ ปลายๆเนาะ สิบ ปลายๆทุกคน จะได้อยู่ สิบเก้า หลังจากนั้นได้ สิบเก้า แล้วมาหารในสองอีกเนาะ มาหารในสองอีก ตัวนี้จะเป็นห้อมกลาง ห้อมกลางสิ้น เออ ก็คือจะได้อยู่เก้าครึ่ง เบิ่ง เก้า จะได้อยู่เก้าครึ่ง เก้าสองสิบแปด สิบแปด สามหก สามเจ็ด จะได้อยู่เก้าปลายๆเด้อทุกคนเด้อ เออ เท่าใดก็ไปหารเอาได้เนาะ <laughs> เพราะว่าอันห้องของท้าย ท้ายเต็ม สามสิบแปด หารในสอง ได้เท่าใดแล้วมาหารในสองอีกเทื่อนึง จะเป็นเกตกลาง จะเป็นห้อมกลางเนาะ จะเป็นห้อมกลางบัดนี้นะ ห้อมกลางท้าย ห้อมกลางก้น เออ บ่แม่นห้อมกลางสิ้นได้ สำหรับสูตรนี้ได้ เพราะว่าตัวนี้เป็นสิ้นต่อตีนสองข้าง เป็นสิ้นสะพาย หรือว่าเป็นสิ้นราคาแพงมันหยังก็แล้วแต่ที่ต่อตีนสองข้าง เฮาจะเอาตีนมันขึ้นมา คือ คือแรกๆที่เฮ็ดให้เบิ่งน่ะ เอาตีนมันขึ้นมาแล้ว บ่ให้มันเซิงตีนมันเนาะ สำหรับสูตรนี้เด้อทุกคนเด้อ รายละเอียดมีอยู่ในปึ้มแบบเรียบร้อยครบสุด เห็นบ่ เฮาจะไล่แบบง่ายแฮงแป๊บเดียวฝืนนี้ก็ได้ แล้วแล้วเนาะ แล้วแล้วแล้วก็มาเช็คแอวขึ้น นี่มาเช็คแอวขึ้น วิธีเช็คแอวขึ้นตอนที่เฮายังบ่หยิบ นี่ป้ามาเช็คแอวขึ้น แอวสามสิบสาม แล้วเฮาจะได้เท่าใดให้มันได้ สิบหก เนาะ ได้ สิบหก โอ้โอ้โอ้ สิบหก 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 เปียเลย แล้วก็ไปหยิบเกตได้ เห็นบ่ ปึ้มหัวนี้แบบเยี่ยมแฮง เป็นปึ้มพลิกชีวิตของแม่หนูโดยแท้ ผู้ใดสนใจติดต่อเบอร์ WhatsApp ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด แปด หนึ่ง ห้า แปด เก้า ห้า สี่ ง่ายสบายสบาย แล้วก็ส่งให้ทั่วโลกอีกเด้อทุกคนเด้อ เห็นบ่ ไล่เกตสิ้นบ่แม่นเรื่องยากอีกต่อไป บ่ว่าเจ้าจะบ่ถนัดหรือว่า